มาพบกับผม SWORD part ที่2ฮะ แล้วจะพาไอ้ไนท์มาเล่นด้วย ไปเลย
เฮ้ยตัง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 
เอาตังค์ไปเลยไป
อุ้ย
อีจะแค่น้อย
เฮ้ยนั่งได้ไหมเนี่ยเอ๊ะนั่งได้ด้วย
เฮ้ยนี่ มันขี้ออกมาเป็นเงินไหนเนี่ย
เฮ้ยแดกแม่งแดก
ไอ้สัตว์ของกู เฮ้ยตัง
ไม่ทันแล้วเว้ย
เอาไหมเอาอย่างงี้ไหมเรื่องตัง
เฮ้ย เงิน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 ของกูไปเลย
เอาข้างหลังก็ได้วะ
เงินกู แดกแม่งเอ้ยเอ้ย
นี่ โอ้ยมันเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเอ้า
โอ้ยมันปลากูอ่ะเอ้ย้ไหนลองเลือดด้วย
โอ กระจอกแค่นี้เอง
นี่ไปเก็บเลือดไปเก็บเลือด อุ้ย จะตายนะเฟ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยใช้มันดิ เงียบ
ก้อนท้อง ตายยากตายยากตายยาก
หน้าเป็นหลุมอะไรไม่รู้เฮ้ย กินได้เปล่าวะ เฮ้ยมีกล้วยไหนมาเก็บดิ มาเก็บมาเก็บเก็บ
อือเชียว
คือได้ขี่สัตว์แล้วเว้ย
go go
ตามไรหญ้าจะมีผลไม้อยู่
เฮ้ยเอาไปแดกเอ้ย
โอ้ยอุ้ย เจอกินสกิลควันปาก เวล10 แล้วเว้ย
โอ้ เวลอัพเวลอัพ โอ
เวล้กู
ย มันจ่าซะเหลือเกินเอาไปเอาไปแดกข้าคือทอ
เงียบเงียบ โอ้ย ไม่มันลังศึกชิงจะเข้น้อย เงียบ
ข้าคือทอ
ทอเหรอวะ
เฮ้ยต้นไม้นี้ฟันได้ไหมเนี่ยไม่ได้เว้ย
เอาเลยเอาเลยเออ
เฮ้ยข้าคือทอ
เงียบ ท่อดิ นี่ผลไม้
อ้าย
ใช้กินอย่างเดียวเอ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะอ๋อได้ดาบได้ไง ตายตายตายไม่หมดตายไม่หมด กูกินเองดีกว่า
อ้าวอ้าว
กล้วยกล้วยไปเลยกล้วยไปเลย
อ้าวเอากลางดงก็ได้อะเฮ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยโอ้
ไป
เอาไอ้สัตว์หาย เฮ้ยอีกทีเนี้ย
เอ้ ยเอ้ยอื้อ ลุมแม่งลุมแม่งลุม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 
มันลุมเรามาเยอะแล้ว ไอ้ไนท์มึงอะ
เฮ้ย <laughs> ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่น่าแม่ง
โอ้ย
อี ไหนบอกว่าอย่าทำอย่างนั้น อย่าเล่น
ไปเถอะ
ที่จริงอ่ะ
ตัวอะไรวะ
น้ำขาวๆอย่างเงี้ยรู้เลย
เฮ้ยบ
กินิ
น
เฮ้ยไข่ก่อน
ตัง
มีอะไรกินเปล่า ไหนมาเก็บดิ
เฮ้ยเลือดเต็มแล้วเอาไปดิ
ไม่เริ่มมึงยังไม่เต็มเต็มละ
อุ้ย
เก็บพืชไปด้วยนะเว้ยเผื่อเอาไว้ใช้ ว่า
สมบัติสมบัติสมบัติ
ไหนไหนอาวุธนั้นละ อาวุธนั้นก็ดีอยู่ ไหนใช้เอาอาวุธนั้นดีกว่าอาวุธนั้นดีกว่า
โอ้ยเอจิมันลบนะ
แต่ว่ามันเพิ่มตีแรง2ไง
โอเคแล้วแต่ ชุบชุบชุบโอเค
แดกแม่ง
เอ้ย level up แล้วโว้ย
level up กูว่าเน้น skill ก่อนดีกว่าจะได้ดู skill อลังการ ของกูมันผมมา2ช่องแล้วเนี่ย
เฮ้ยขอช็อตหน่อยขอช็อตหน่อย อุ้ยตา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 ย เอาไม่โดนอีก
กินเลยกินเลย
บังอาจเอา
มันบังอะไรบังไหนดิ เฮ้ยเงิน ตีได้ป่าวะ
เฮ้ยขอ
อะไรขออะไร ไอ้ไหนมันบอกไอ้ขี้ ไอ้สัส
เฮ้ยตัง
ทางกู นี่ไงไหน กูเอานี่ดีกว่ากูไม่เอาอ่ะ
เย้ได้ละ
ก็เอาแมงนี่ของกูเหมือนเดิมดีกว่า ผลิตตังค์ด้วย
โอ้โหตาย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 
ไอ้ตัง
มันเยอะจังวะ
ฆ่ามันฆ่ามัน ตีติดผนัง เป็นไงล่ะมึง ไม่ตายอะไรไม่โต
ตัง
มันตายนานแล้วมันตายนานแล้ว
เลือดจะหมดแล้วว่ะ
เออ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวขนเนี่ย ตัง
ไอ้ตังคือชีวิต
มันก็เป็นทองก้อน
เฮ้ยมาอีกแล้ว เอาไปแดก ไม่ตายอีก
นะครับ
เฮ้ยขอ
อาวุธใหม่
ไม่มี
อะไรวะ
อาวุธเดิม
มันเพิ่มตีเร็วไง เอาปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะไอ้นี่ดีกว่าเท่ว่ะ
เกี่ยวความเท่
เอ้ยอะไรอ่ะ
เป็นทอง ไหนเดียวพี่
อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เอากลัว อะไร
กลัวดิเฮ้ยเงิน
เฮ้ยไม่ทัน
หรือวะ เอาเงินกู
เฮ้ยคนละสองกันดิ
ทันละเอานั่นไปแล้ว
โอ้ยอย่าขโมยอย่าขโมยใครบอกให้ขโมยนะฮะใครบอกให้ขโมยนะ
มันตายละมันตายละ
มันขโมยอ่ะ เอ้ยมึงไม่รอดมึงไม่รอดมึงไม่รอด
ซักผ้า จระเข้ยังไม่มาเลยจะรีบไปตีทำไม
มึงไม่รอด
มันติดพิษกูหมดแล้วเห็นไหมโอ้ทำประโยชน์จะตาย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนระวังเลือดด้วย เอา
ไม่กลัวเว้ยแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ
ตีบอสคนเดียวเลยปะ
เอ้ย
ไหนเก็บกล้วยกินไป
เฮ้ยอาวุธใหม่
เฮ้ย เอากล้วยก่อนมากินกล้วยก่อน วันนี้ลองบอสเอ้ยกล้วยกูกินเองก็ได้
เดี๋ยวเอาอาวุธใหม่
กูไม่กลัวกูมียาเลือดอยู่ไงแต่กูกลัวมึงตายแหละ
โอ้โหบอส
อันนี้ลองบอสเฉย
เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย เอ้ยอยา
อีมันเอาเห็บ
เฮ้ย not good not good เฮ้ยระดับโกงเลย
เวลกูสูงไงเลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
นี่กูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้นายมึงเก็บเวลบ้าง
เอ้ยอุ้ยตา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 ย
เฮ้ยแต่โดนไฟไม่ได้อะลืมไป
เอ้ย อุ้ย
โอ้ย
เอาไปเด็ก
skill ควันปาก บอสตายยังวะ ระวังเลือดด้วยนะ
กระจอกแค่นี้เอง
กระจอกสู้คนเดียวไม่ได้เฟ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัง
ไหนไหนไหนตัวไหนก็ซ่ามา
อ๋อตัวอะไรวะเนี่ย
มาดิไม่จริงมา
เฮ้ยอย่าไปโดนไฟสิ ตัวไฟโดนไฟได้ไงวะ มันยากอร่อยจังเลย ตัวแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันคือ
โอ้โห
อ๋อ
อย่าไปตีเบ้าตาว่ะเอ้ยเอ้ย
ตีได้ เฮ้ยเราติดกำแพงเว้ย
โดดนั่นไงกูว่า <laughs> โดดจริงด้วย มาเร็ว
ติด ไหนมึงจะตายแล้ว มึงจะตายแล้ว
ยัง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 
เรียบร้อย บ๊ายบายไหน บ๊ายบาย เบี้ย เรียบร้อยแล้วมึง กูจะอยู่ในส่วนที่เหลือของนายเองไหน ไอเดียมันก็ขี่เลียราดอยู่นั่นแหละ เอ้ยสัตว์ เอ้ยอุ้ย
เฮ้ยตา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 ย
ไม่ตายเว้ยกูไม่ตาย เออเงิน หลังมาเก็บเงินก่อน อุ้ยหลบยาก
เรียบร้อย
มียาเลือด
ตาย
<laughs> เลือดเต็ม ไม่ติด
ตาย
ซื้อยาเลือดมา5 ขวดเถอะ เก็บตังค์ด้วย <laughs> ไหนหายไปไหน ไหลไปถึงที่วะเนี่ย โอ้ยตัง
เฮ้ยทำไมมันนานอย่างวะ
จะไปรู้เลยฉากเดิมๆด้วยนะ เฮ้ยมันไปแล้วเว้ย ไปแล้ว
เอารอดแล้วเหรอ
เงี้ยว ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ยเยโด
เฮ้ย เฮ้ยขึ้นฝั่งก่อนขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง
กล้วยกล้วย
คือเฮ้ยได้แค่นี้มาใช้เหรอ
เฮ้ย โอ้ชิตเอ้ยจระเข้
เฮ้ยโอ้โหจะเข้กูเอาเข้มาโอ้ยเสร็จเข้นายไปแล้ว
เฮ้ยจระเข้โว้ยเฮ้ย
มันข่าว โอ้ยมันกัดกัดกัดกดดีกดดีกดดี
อ๋อกด X นี่คืออะไรอะ W ใช่ไหม X คือ W
เออเอา X คือ
เอ้ย
X คือ D
จระเข้กู
มันต้องปุ่มอะไรกันแน่เนี่ย
จระเข้กูไปละ
ไอ้เหี้ยหน้ามึงเบื่อโลงมาก ไอ้ท่อนไม้ท่อนไม้
โอ้ยยัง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 
กูไม่มีที่เกาะแล้วเว้ย
เฮ้ยเอ้ยเฮือโดนลากไปแดก
นั่นท่อนไม้กู ของกูอยู่นี่นี่หว่า มองไม่เห็นตัวเอง ตายเอ้า ก้อนเงิน
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
นี่ของกูมันหล่นไปแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยปลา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 
ปลาปลาปลากู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยกดดีกดดี ปลาหน้าอื่นเหมือนกัน เจอ skill ผิดเข้าไป นี่นายเบลยามแล้วนี่หว่า
โย โอ้ยปลาฉลาม โอ้ โอ้ชิต
ฉลามเอะ
อือ เฮ้ยไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อ
เฮ้ยจะแค่ กูได้เว้ย
เอ้ย
โอ้ยหายไปแล้วเฮ้ยปลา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 
เฮ้ยปลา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 
ปลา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 ของกู พวกนี้ใช้ skill อย่างเดียวเลย
ไม่รู้กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยอืออือ
ระวังเลือดด้วย
เฮ้ยปลาปลาปลาเย่เฮ้ยปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลาม
ตัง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 
โอ้อือ
เฮ้ยเก็บ
เรือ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  อุ้ย
กูอยู่ไหนวะเนี่ย นี่พระราชามาช่วยแล้วเอ้ากูไม่มีที่ยืน
จระเข้จระเข้ นี่เหรออันนี้เพื่อนเราเหรอเย่
ไอ้ทางอยู่ข้างบนหน่อย
อุ้ย
อีบอลแล้วบอลแล้ว
แล้วเราจะทำไงเนี่ย
จะเข้จะเข้จะเข้
ไอ้จระเข้
ฆ่าบอสเอ้ยเอาไม่ได้
เอ้ยอย่าเข้ามา
ตีมันสิฟ้า
เอ้ยแล้วทำไงอ่ะ
ก็ตีมันไง
มึงก็ตีดิ
เดี๋ยวกูยังถือที่เกาะไม่ได้เลย เอาเพิ่มอัพเลยนะ
โอ้ ไม่ว่าอะไรอะ
คอมโบใหม่ X D
สปินอะไร X Y
D D กับ W มั้ง
ตัวอะไรมั่งอ่ะ
กด D กับ W กูหายไปไหนจากแมปวะเนี่ยอ๋อนี่ไง
อะไรวะมี X Y นี่คืออะไรนะ
X ก็น่าจะเป็น D Y ก็น่าจะเป็น W เฮ้ยกูเผลอใช้ยาเปล่าวะ
มันบอกว่ามีสปินอะไรไม่รู้อ่ะ
สปิน กระโดดมั่ง
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ยกูอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันยังเลือดมันเหลือแค่นั้นอยู่เลยอ่ะ
เอ้ย
เลย
เอ
ยัง้ไม่โดนวะ
ย แหละ เอ้ย
เข้าทีสามเอง
กูจะตายไหมเนี่ย
โอ้โถ โอ้มันอ้วกเป็นขี้ ฟันก็ไม่แปรง
อุ้ยเกือบเอ้ย
มันถึกอ่ะ ไหนใช้ skill มันเข้าอะไร
ถึกดิ กูใช้ skill ไม่ได้
ก็ขึ้นต้นไม้เอ้ยปลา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  ก็เอาต้นไม้ไป
เฮ้ยที่เกาะที่เกาะที่เกาะเยี่ยม
อืออืออือ
เอาไม่โดนว่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในน้ำยังไม่ค่อยชอบอะไรเลย
เออ โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเว้ย
โอ้ย
ไล่ตัวนั้นก็ไม่ยิงปืนใหญ่สักทีนะ
แม่งมันเป็นตัวประกอบเอ้ย
ไปยิงปืนใหญ่ดิ
จะเข้มันตัวอะไรวะมันเข้ไดโนเสาร์
กูงงว่ะกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยโคตรงงเลย
ข้างหลังข้างหลัง เอื้อมันต่อยอีกแล้วไหนดูเลือดด้วย มันโอ้ย
เฮ้ยอยู่หลังอยู่หลัง
เงินโอ้ยมันทุบกู
จืบ
ดีก็เอาจะเคแหละ มันไดโนเสาร์อะไร
รอมันอ้วกมาเสร็จก่อนแล้วค่อยยิง
โอ้ยไปไม่ได้
โอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเข้าเป็นคอมโบไงโหดดิ
เออ
ใส่ตัวนั้นน่าจะเล่นตีเร็วมั้ง เอามังเลย
โอ้ยดูเลือดดิ
เออโอ้ย น่าจะตายแล้วกูมียาเลือดไงกูไม่เป็นไรหรอก กูเข้าที่ห้าเอง
เฮ้ยยิงยิงหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
เห็นหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะ ไอ้ข้างหลังยิงก็ดีนะไม่เห็น
เอ้ยอย่าอย่าไม่ดี
มัวแต่อ้าปากทำอะไร
not good
อือ ไอ้ของกูก็เป็นคอมโบเหมือนกันว่ะเข้าทีสาม อืม อืม
หนีเร็ว
เวลอาร์พอดีไม่ต้องใช้ยา
โอเวอร์ 11ละ
โอ้ย โอ้ยน่าอีกนานเลยจะกว่าจะ level up อ่ะ อือ อือเข้าทีสาม
เฮ้ยกูว่ากูตาย
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอื้อ
อย่างน้อยก็ช่วยใช้ skill ก่อนตาย อ้าวกูไหน
ตาย
ไหนมึงอ่ะ
ตายเร็วช่วยกูด้วยดิ เอ
อื
อเรียบร้อย
อ ร้อยมึงปล่อยกูไว้เล่นคนเดียว
เฮ้ยเอาหน่ะมึงต้องทำได้
มึงเชื่อมั่นในตัวกูขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ต่อไปที่ยังมีปลาน้อยอยู่ก็ยังสามารถสู้ต่อได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มีฉลามด้วยยังไม่โดนอีก
มันต้องเล่นกันสี่คนอ่ะมันกูว่า ลอยมากมา
เออไอ้มาร์กยังไม่ว่างเลย อ๋อ แต่มันก็แย่งเวลกันนะเว้ย แย่งตังค์เลย จะมีคนเดียวเท่านั้นที่ได้จูบองค์หญิง โอ้ย ยิงนี้นะ ปลานี่โคตรแสบ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย
ถ้าเกิดสมมติว่าฆ่ามันได้กูว่าเวลกูอัพอ่ะ
ก็ไม่น่าอัพว่ะ ตายแล้ว เออ
อีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว
เลือดกูใช่ไหมลืมเลย เดี๋ยวสิปะ
กูเล่นคุกกี้รันรอน
โอ้ เดี๋ยวไปซื้อยาไม่ได้เหรอจบตาเนี่ย โอ้ย
ไม่ซื้อเก็บตังค์ซื้ออาวุธดีกว่า
คุ้มตรงไหนวะซื้อยาดีกว่ามันก็ตายเรื่อยๆหรอก ปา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  ไอ้นั่นก็ไม่ช่วยทำอะไรเลย
มัวแต่สั่งสั่งสั่ง ต้องรอให้มันมาตรงกลาง
ขี้เอื้อเฮ้ย อ๋อขี้
เอ้ยต้องรอให้มันมาใกล้ๆมั้งถึงจะยิงปืนใหญ่อ่ะ
เหรอ
เออลองดูดิ กูเห็นมันยิงหนึ่งรอบ
อ๋อ เป็นไงวะ อี กูอยู่ไหนเนี่ย
กูเห็นมันยิงหนึ่งรอบนะยิงแล้วเข้าเยอะด้วยนะ
เหรอ เนี่ยมันพ่นมาอีหรือว่าเราต้อง
นั่นไงเห็นไหม
อ๋อถ้าเกิดมันโดนถึงจะยิงอ๋อต้องล่อมันมาไง หมดละแต่มัน จะตายแล้ว โอ้ย
เยื่อ
โอ้ยเออ
กบ เอื้อ
กูจะขี่ปลาข้างหลังกูได้ปะเนี่ย
เอาเลยล่อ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 มา
ลอง วันนี้ ไม่โดน โอ้ยตายไปได้ทีเถอะ
ตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
ตายได้ทีดีวะ นั่น
เอือมึงอยู่ขี้
ให้มันตายโดยระเบิดจะดีป่ะเนี่ย เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึง เอา มาชนอ๋อล่อให้มาชนเรือ
เอา เอาชนแล้วเย้โด
ตาย
ชนะแล้วโว้ย
ตายทีนะมึง
เวลอัพด้วย
รู้ยังไงวะ ตังไอ้ไหนได้เยอะกว่ากูบอกกูได้เยอะกว่านี่หว่า
ดู XP กูอ่อนดู395
500มึงตายก่อนอ่ะไอตัวอะไรเนี่ย อ่ะ
อันนี้ของมึงเนี่ย
กราฟนี่ แบบ อัพนี่ให้เต็มก่อน โอเค
เฮ้ยนี่ไงของกูอะไรวะ A คืออะไรนะ RT นี่คืออะไร
A ไม่รู้อ๋อ A ก็กลุ่ม A มั้ง
อ๋อของมึงไง ของมึงอ่ะ
อันนี้ของมึงอะจะอัพอะไรอะ เน้นอัพอันนี้ให้เต็มก่อนดีกว่าให้มันถึงไอ้เส้นนั่นน่ะ
อะไรมีจิกเนี่ยเหรอ
เออ skill มันจะได้แรงไง
ไม่เอาอ่ะ เอาเอจิแล้วก็เอจินี่ โอเค
ไปซื้อยาก่อน
ซื้อยาซื้อยา ยาอียาบ้า
ผม ซื้อไปเลย ซื้อหมด ซื้อบ้าง
พอละ งกเว้ยเฮ้ยระเบิดน่าซื้อ
ไอ้ไหน ยามัน หารกันเปล่าวะ เออไม่หารดีกว่า ซื้อระเบิดปะล่ะ
เอาก็ดีนะเอาสักลูกหนึ่งเอาไป จัดไปป่ะโอเค
ไป
อย่างละลูกเอ้ยอันนี้อะไรวะ
ไอ้ดาบมันไงมันมีแล้วนี่
เพิ่ม โอเคไม่เอาไปเถอะ
เออ เอา ก็อัพเลยดิอัพตีอ่ะกูเน้นตี ไม่ค่อยงั้นคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจด้วยฮะ ไปละบ๊ายบาย เฮ้ยไปไหนวะ